วันนี้มี พระธุดงค์ท่าน เดินทางมาพักอาศัยที่วัดก็ถือโอกาส ให้ท่านสอนการทำไม้กวาดให้ หลวงพี่ปรีชา เริ่มต้นครั้งแรกเลยก็คือ เราต้องมัดปม นะ มัดปมไม้กวาด ที่จะทำให้ไม่ให้มันบานนะโดยใช้ หนัง ก็เรียกอะไรยางรถยนต์ ยางในมอเตอร์ไซค์หรือยางในจักรยาน มาตัดเล็กๆแล้วก็มามัดเป็นปมไว้นะหลังจากนั้นก็ใช้วิธีการ ทางมะพร้าว นับได้9 ก้าน แล้วทำเป็น9กำ นะ เพื่อจะถักรอบแรก นะ แล้วก็ ค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะ การที่ อยากให้ท่านสอน เรื่องการทำไม้กวาดไว้ให้ก็คือโดยเฉพาะพระป่าที่มีอยู่นี่ก็คือ ในป่าจะมีพวกใบไม้เยอะมาก แล้วโดยทั่วไปก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็คือการ ทำใจให้ว่างนะก็คือ แทนที่เราจะอยู่ว่างๆก็มีจิตเป็น สมาธิที่ก็บอกว่าอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังวาจานั่นแหละ แทนที่เราจะเท่ากรรมฐานอย่างเดียวนะ อยู่ตลอดเวลาก็คงไม่ใช่ก็ทำกิจกรรม บางอย่างโดยการถักไม้กวาดนี่แหละเป็นเครื่องอยู่ของพระป่านะเพราะว่า ทำให้มี สมาธิและมีสติอยู่กับการทำงาน ตลอดเวลาก็เรียกว่าอยู่ในปัจจุบันขณะ นะ ก็เลย ท่านก็ปรารภ จะสอนให้การทำไม้กวาด ก็เผื่อเนี่ยทำคลิปนี้มาก็เพื่อจะให้พวกเราหรือว่าพระป่าที่อยู่คนเดียวหรือญาติโยมที่มีความปรารถนา อยากจะ ทำไม้กวาดไว้ใช้ แต่ไม้กวาดแบบนี้ก็คือเป็นไม้กวาดที่กวาดใบไม้ ทั่วๆไป นะปัดกวาดในถนน ถ้าถนนอาจจะเป็นถนนลูกรังหรือถนนลาดยางที่อยู่ในภายในสำนักหรือในวัดนั่นแหละ ก็ถือว่า ดูเหมือนครั้งแรกก็เข้าใจว่ามันทำไม่ยากแต่พอดูไปเอ๊ะมันการทำมัน ก็ถือว่ามันมีขั้นตอนของมันเป็นอยู่เหมือนกันนะ นี่ครั้งแรกก็คือ เอาให้ครบ9ก็เรียก9กรรม จัดเรียงเราค่อยดู พิจารณาแล้วกันนะ แล้ว หลังจากได้ครบ9กรรมก็มัดไป ก็คือมัดให้ได้รอบหนึ่ง ก็ดูกัน ส่วนรอบสองนั้นก็คือ ต้องทำสองรอบให้มันหนาขึ้น ส่วนรอบสองก็จะเป็นการ เราเรียกว่า เป็นการ ทำอีก9กรรมเหมือนกันแต่กรรมจะเล็กน้อยลงก็คือมีแค่8อัน ทางไม้กวาดมีแค่8อัน การที่ พระป่าส่วนใหญ่ก็คือบางวัดก็อยู่คนเดียว บางวัดก็อาจจะอยู่กันสองสามรูป โดยเฉพาะที่อาตมาอยู่เนี่ยก็อยู่ รูปเดียว เข้าพรรษาก็จะอาจจะมีมาอยู่เพิ่มบ้าง นี่ท่านเดินธุดงค์มา ท่านก็ จริงๆท่านอยู่ในสายธรรมยุต แต่เราก็ ต้อนรับขับสู้ไม่ได้คิดแยกแยะไม่คิดจะแบ่งว่าต้อง ธรรมยุตหรือมหานิกาย ก็อยู่ร่วมกันเข้าใจกันท่านก็ไม่ได้ถือสาอะไรเราก็ไม่ถือสาอะไร ก็อยู่กันมาได้ 3-4 วันแล้วแหละก็เลย ช่วงท่านเดินมาปวดเท้าอีกรูป ก็เรียกขาบวม ขาบวมขณะที่เดิน ก็เลย ถือโอกาสท่านก็ขยันช่วยกวาดใบไม้ใบหญ้าท่านเห็นก็ปรารภว่าเดี๋ยวจะทำไม้กวาดถวายวัดไว้ แล้ว ก็ผมเห็นนะมันเป็นสาระสำคัญก็เลย เผื่อวันหน้าวันหลังมีพระมาอยู่ แล้วก็จะได้ฝึกทำไม้กวาดกันด้วย สิ่งที่ต้องเตรียมคือไม้เนี่ยไม้กวาดด้ามมันก็ต้องจะเป็น ไม้ไผ่ก็คือไม้รวก ถ้าได้ไม้ไผ่หรือไม้รวกก็จะดี เพราะว่าหนึ่งมันเบา แล้วก็ต้องเอายอ
ตังค์มีตังค์เอาตังค์ไหม
ดของ
เนี่ยตังค์อยู่นี่เองเนี่ย
ไม้ไผ่ เบาหน่อยแล้วก็ เวลากวาด เราก็จะได้
เอาตังค์ไหม
ไม่หนัก
ไม่
ความเหนื่อยมันจะได้ไม่มีน้อยหน่อย แล้วก็
ก็หาอะไรมานั่งก็ได้
ถ้าเป็นไปได้ก็ดัดให้มันตรงหน่อยก็ดี
ลุ้นด้วยตื่นเต้นดูภาพด้วย
แต่ที่วัดตอนนี้ก็คือ เอาที่ที่พอมีอยู่ พอมีอยู่แล้วก็ เห็นว่าพอสมควรก็ให้ท่านได้ทดสอบสอนวิธีการทำค่อยๆดูนะ มีบางช่วงก็เร็วนิดบางช่วงก็ปล่อยให้เราดูกันช้าๆหน่อย บางคน คือถ้าไม่บันทึกไว้อย่างนี้ไว้เนี่ย อาตมาเองกับผมเองก็ดูแล้วก็ เราก็อาจจะสมองมันช้าทำตามก็อาจจะ ทำตามไม่เป็นทันทีทันใดก็เลย อาจบันทึกไว้เป็นคลิปแล้วค่อยๆดูว่าท่านเริ่มต้นทำยังไง โชคดีที่ พรรษาที่แล้วพระสาตมิกอาจารย์กำพันธ์ท่านก็ได้ ปรารภญาติโยมให้ ถากทางมะพร้าวทิ้งไว้ ในช่วงพรรษาที่แล้วท่านก็ยุ่งงานก็เยอะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลานั่งทำก็ช่วงนี้ท่านก็ไปปีวิเวกไปเดินธุดงค์กัน อาตมาก็อยู่รูปเดียวก็มีโอกาสได้ต้อนรับ พระผู้จรมาทั้งสองรูป ก็ถือว่าการอยู่กับคนเดียวนั้น หลายๆคนก็ อาจจะ แปลกใจเหมือนกันญาติโยมบางคนถามว่า อยู่ได้หรือมหาอยู่คนเดียว บอกอยู่ได้ บางคนก็บอกไม่กลัวผีหรือยังไง เป็นพระ ใหม่ๆก็ก่อนหน้านั้นวันบวชใหม่ๆก็มีความรู้สึกก็มีความกลัวอยู่บ้าง แต่หลังจากที่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม เดินธุดงค์ดูอะไรก็ รู้จักก็คือวางจิตให้เป็นน่ะโดยส่วนใหญ่ความกลัวมาจากสภาวะจิต ของเราเนี่ยนั่นแหละ ที่บางที มันปรุงแต่ง ทำให้เกิดความกลัวขึ้นมา แล้วถ้า จริงๆแล้วก็เราก็มีที่เคยกล่าวเคยเล่ามาหลายๆครั้งว่า ต้องอยู่อย่างแบบแผ่เมตตา ก็คือคาถาที่พระพุทธเจ้า ท่านสอนนะเพื่อให้ มนุษย์ทั้งหลาย ที่เราเข้าใจว่าเป็นผีเป็นอะไรเนี่ยดวงวิญญาณทุกดวงนั่นแหละ ท่านมีพระคาถาให้ นะก็คือบทกรณีเมตสูตรนะ ที่ขึ้นต้นว่ากรณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังอภิสเมจันนั่นนะ ก็จะใช้บทนั้น ทุกวันนะก็คือการแผ่เมตตานั้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อันนี้ฝากไว้ให้ญาติโยมด้วยให้ได้คิดได้เข้าใจว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวหรือว่าเรา ต้องการดำเนินชีวิต ให้รอดปลอดภัยไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันทำมาหากินคล่อง ก่อนนอนเราก็ต้อง เรียกง่ายว่า ไหว้พระ นะก็คือ จำง่ายๆก็คือ กราบพระสักสามหน สวดมนต์สักสามบท แล้วก็กำหนดจิต ภาวนา สัก3 นาที แล้วก็แผ่เมตตาไมตรีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราก็จะนอนหลับสบายตื่นเช้ามาก็เรียกง่ายว่า ทำให้จิตใจผ่องใส เพราะว่า เป็นการชำระล้างจิต ก็เรียกว่าทำจิตให้เป็นบุญ คนส่วนใหญ่ก็คือการทำบุญมันทำง่าย แต่ทำใจให้เป็นบุญนั้นท่านมันจะทำยากนะ อาจารย์ดร.วิเชียรปริชาโนท่านก็ปรารภคุยเรื่องนี้ ให้ฟังบ่อยๆทำบุญทำง่ายแต่ทำใจให้เป็นบุญมันทำยาก ฉะนั้นการที่ ฝึกทำไม้กวาดนี่ก็คือทำใจให้เป็นบุญ คือจิตมันจะสะอาด ไม่เศร้าหมอง นะ พระพุทธองค์จิตเตสังกิเลเถ ทุกติปาติกังขา จิตเตอสังกิเลเถ สุคติปาติกังขาหมายความว่าถ้าจิตเราสะอาดแล้ว หวังได้เรื่องความสุขความสุข เป็นที่หวังได้ ก็เรียกสุคตินะทางไปในทางสุขอ่ะ ส่วนถ้าจิตเราเศร้าหมอง จิตเตสังกิเลเถ ทุกติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุกติย่อมหวังได้คืออะไรก็ตามจะพูดจะจาอะไรก็มันก็ ทำให้เดือดร้อนตามมาหน้าตาก็ไม่ผ่องใสคนที่ จิตเศร้าหมอง ฉะนั้นการที่ ในคลิปนี้การที่มีโอกาสได้ ทำคลิปเรื่องการ ทำไม้กวาด ก็คือส่วนหนึ่ง ของเป็นการเครื่องอยู่ ของบรรพชิต หรือว่าบุคคลผู้อยู่คนเดียว นะ ก็ทำให้จิตใจเราสงบสะอาดเยือกเย็นแทนที่จะฟุ้งซ่าน คิดมากนะซึ่งเป็นก็เรียกว่านิวรณ์ห้านั่นแหละ มันก็จะ บรรเทาเบาบางหรือว่าสงบระงับได้ ก็ถือว่าเป็น <coughs> สิ่งที่พึงกระทำ ก็ให้พวกเราได้ดูคลิปนี้ก็ ดูไปกับพิจารณาอาจจะ รำคาญบ้างก็คงไม่ว่ากัน ก็ หวังดีจาก ในการที่มาอยู่ที่ป่าการอยู่คนเดียวนั่นก็ ทำให้เราเห็นสภาวะเราได้มีโอกาสได้ดูตัวเอง อย่างแท้จริงปรารภอะไรก็ คือไม่อิง คนรอบข้าง คือเราได้พิจารณาทำสิ่งที่ดีๆเป็นเสบียงให้ตนเองเพราะว่าถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบั้นปลายชีวิตแล้ว อะไรที่เป็นสาระแก่นสารเราก็จะได้ ตั้งใจทำ แล้วก็ได้ปฏิบัติ ไปตามอัตภาพตามกำลังที่เรามีอยู่ สุดท้ายนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรมอบให้นอกจากบุญกุศลที่ ญาติโยมบำเพ็ญมาแล้วก็ติดตามทางช่อง luangpor sorn มาโดยตลอด แล้วก็รวมทั้งบุญกุศลที่พระคุณเจ้าต่างๆหรือว่า อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยก็ช่วยปกป้องให้สาธุชนทั้งหลาย ได้มีสติและมีเครื่องอยู่ในการดำเนินชีวิต ถือว่าเป็น ช่วงที่ลำบากยากเข็ญพอสมควรในทุกๆอาชีพทุกๆงาน ฉะนั้น ก็ขอบุญกุศลนั้นเป็นพลัง ให้สาธุชนทั้งหลาย ได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในร่มเงาพระพุทธศาสนา และก็มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วมี สติ ก็ทำในสิ่งที่ดีแล้ววางจิต ให้มีความสุข ในการดำเนินชีวิต ต่อไปในอนาคต แล้วก็ จงไม่ประมาทในบุญกุศล ให้ระลึกเสมอว่า การทำบุญทำง่ายแต่ทำใจให้เป็นบุญทำยาก ก็พยายามระลึกเนืองๆว่าก่อนนอน ให้กราบพระสามหน สวดมนต์สักสามบท กำหนดจิตเจริญภาวนา สัก3 นาที แล้วแผ่ เมตตาไมตรี ให้แก่สรรพสัตว์ แล้วเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราและดวงวิญญาณทุกดวงที่ อยู่รอบตัวเราหรืออยู่ในสถานที่ที่เราอาศัยและสถานที่เราเดินทางไปทุกหนแห่ง รวมทั้งแผ่บุญกุศลให้เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเรา แล้วสถานที่อยู่อาศัยและสถานที่เราไปทุกคนทุกแห่ง รวมทั้งแผ่เมตตาให้ บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานเหลนหลน ที่เรา เคย มีความสัมพันธ์ทั้งสายโลหิต เราในฐานะของสัตธมิก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกหมู่เหล่า รวมทั้ง พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองท่านมีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ สุขแล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่าน ถ้าสามารถแผ่ได้อย่างนี้ ก็ทำให้เรามีความสุข สงบ ตั้งใจทำสิ่งใดก็จะสำเร็จ เหมือนที่พระกำลังจะ ทำไม้กวาดอยู่นี้ โดยที่ไม่มีจิตโลเลไปทางอื่น อยู่กับเขาเรียกปัจจุบันขณะ ทำสิ่งใดจิตก็อยู่ตรงนั้น ก็เรียกอยู่ใน เอากายเราเป็นหลักเรากำลังทำอะไร นั่งทำงานอยู่ก็ทำก็ทำหนอดึงเชื่อก็รู้ จิตไม่วอกแวก ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เศร้าหมอง ดังที่กล่าวไว้ว่าอยู่คนเดียว ระวังความคิด อยู่กับมิตร ระวังวาจา ขอความสุขความเจริญอีกครั้งหนึ่งแก่ ผู้ติดตามทางช่องluangpor sornทุกท่าน ขอเจริญพ
ดูผลงาน
ร
อ๋อนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้ว